อย่าเพิ่งซื้อเก้าอี้เกมมิ่งถ้ายังไม่รู้5ข้อนี้เก้าอี้ซื้อมาแพงๆก็ไร้ประโยชน์นะครับปึ๊บ อ่ะ โอเคหลังได้โอ้เดี๋ยว ลืมปรับ สวัสดีเพื่อนๆชาว mercular ครับกับผม PGK พีเจนเดี๋ยวนี้นะเพื่อนๆเทรนด์การจัดโต๊ะคอมเนี่ยเรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจัด adapt อะไรก็ได้ไม่ว่าจะจอคอมคีย์บอร์ดเมาส์หรือลำโพงจัดโต๊ะคอมครับหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมีมากมายจริงๆแต่มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเก้าอี้เกมมิ่งนั่นเองครับซึ่งเก้าอี้เกมมิ่งนะก็มีมากมายหลากหลายรุ่นให้เราได้เลือกใช้ครับแต่ก่อนที่เจนจะไปพูดถึงเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยต้องมาเกริ่นกันซะก่อนละกันว่ามันเกิดมาได้ยังไงเนาะเจ้าเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยครับมันก็มีต้นกำเนิดมาจากเบาะรถแข่งหรือว่า racing car นั่นเองครับเพราะว่าเบาะรถแข่งนะครับจะต้องทำมาเพื่อที่จะรองรับผู้ขับขี่นะครับที่จะต้องขับขี่รถแข่งกันเป็นเวลานานเช่น rally car เงี้ยโอ้เขาแข่งกันที 20 กว่าชั่วโมงเลยนะแน่นอนครับว่าจะต้องปวดเมื่อยอย่างมหาศาลแน่นอนครับเก้าอี้ของรถแข่งเนาะก็เลยจะต้องมีการ support ได้เป็นอย่างดีครับทีนี้เนี่ยก็ได้มีเหล่าเกมเมอร์เนี่ยที่ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าไหนๆเกมเมอร์เนี่ยจะต้องนั่งหน้าคอมเป็นเวลานานครับก็อยากจะได้เก้าอี้ที่จะรองรับสรีระเขาสามารถเล่นเกมได้เป็นเวลานานเช่นกันครับก็เลยได้เอาเจ้าเก้าอี้เบาะรถแข่งเนี่ยมาใช้กับเก้าอี้เกมมิ่งนั่นเองและทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็ได้มีการพัฒนาเบาะนู่นนี่นั่นมากขึ้นเพื่อที่จะได้ support ร่างกายเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักสรีระของคนนะครับทำให้เก้าอี้เกมมิ่งนะครับกลายเป็นที่นิยมของเหล่าเกมเมอร์นั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเก้าอี้เกมมิ่งรุ่นนี้ดังรุ่นนี้เขาบอกว่าดีมันจะดีสำหรับคุณนะเพราะว่าถ้าเกิดได้ซื้อเก้าอี้ตามที่คุณหนึ่งบอกรับรองว่าจะมีโอกาสสูงครับที่จะเสียตังค์ฟรีอย่างแน่นอนครับวันนี้เจนเลยจะมาแนะนำครับอย่าเพิ่งซื้อเก้าอี้เกมมิ่งถ้ายังไม่รู้5ข้อนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ และข้อแรกนะครับในการเลือกซื้อเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยนั่นก็คือขนาดที่เหมาะสมกับเรานั่นเองครับนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเก้าอี้เนี่ยมีขนาดที่เหมาะสมกับเรานะครับการจัดท่านั่งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นครับแต่ถ้าเกิดเก้าอี้เนี่ยใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปแน่นอนครับอาการปวดเมื่อยรวมถึงการท่านั่งที่ผิดรูปเนี่ยปัญหาสุขภาพเนี่ยตามมาแน่นอนครับเพราะมันไม่ใช่แค่เบาะรองก้นเท่านั้นนะครับไหนจะที่วางแขนที่พิงหลังรวมถึงเบาะรองคอนะครับถ้าเกิดขนาดที่ใหญ่เกินไปเนี่ยแน่นอนว่านั่งไปมันก็จะไม่ได้เป็นสิ่งอย่างที่มันควรจะเป็นครับก็จะนำไปสู่อาการปวดเมื่อยรวมไปถึงอาจจะทำให้บุคลิกของเราเนี่ยเสียได้ในอนาคตครับเพราะฉะนั้นการเลือกขนาดที่เหมาะสมก็สำคัญไม่แพ้กันครับซึ่งเราจะสามารถเลือกขนาดของเก้าอี้ได้จากเกณฑ์ความสูงคร่าวๆดังนี้ครับ
สำหรับเก้าอี้ไซส์เด็กนะครับส่วนสูงของเก้าอี้จะอยู่ที่ 105 เซนติเมตรก็จะเหมาะกับน้องๆหนูๆนะครับที่ส่วนสูงไม่เกิน 155 ครับ และต่อไปเก้าอี้ไซส์เล็กนะครับ ส่วนสูงของเก้าอี้เนี่ยจะอยู่ที่ 105 เซนติเมตรถึง 120 นะครับ ก็จะเหมาะกับคุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยที่จะมีส่วนสูงตั้งแต่ 155 จนถึง 170 เซนติเมตรครับ และเก้าอี้ตัวต่อไปครับเหมาะกับชายไทยอย่างแน่นอนครับ คือเก้าอี้ไซส์กลาง ส่วนสูงของเก้าอี้นะครับจะอยู่ที่ 120 จนถึง 140 ครับ ก็จะเหมาะสำหรับชายไทยนะที่สูง 170 จนถึง 185 เซนติเมตรครับ และเก้าอี้ตัวสุดท้ายครับคือเก้าอี้ไซส์ใหญ่จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 140 เซนติเมตรนะครับ ก็จะเหมาะกับพี่ๆไซส์บึ้มเนี่ยครับผมที่มีส่วนสูง 185 เซนติเมตรขึ้นไป ทีนี้เวลาดูเก้าอี้นะครับก็ลองดูดีๆนะว่าเก้าอี้เนี่ยเป็นไซส์ประมาณเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะเพื่อที่เราจะได้เอามาใช้งานและไม่มีปัญหาตามมาภายหลังครับ
มาที่ข้อที่2ครับนั่นก็คือเบาะรองนั่งนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดเก้าอี้เบาะรองนั่งของเรานะครับเกิดนั่งไม่สบายแค่ตรงเนี้ยนั่งไม่สบายแน่นอนครับไม่นานเพื่อนๆก็จะไม่อยากนั่งมันอีกครับแต่เก้าอี้นะครับเบาะรองนั่งเนี่ยจะแบ่งง่ายๆเป็น2ประเภทนั่นก็คือเบาะหน้ากว้างและเบาะหน้าแคบนั่นเองเบาะหน้ากว้างนะครับลักษณะเนาะก็จะเป็นเหมือนเก้าอี้ตัวที่เจนนั่งอยู่นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยการนั่งนะครับมันก็คือจะมีความกว้างนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่นิดนึงหรือว่าต้องการนั่งแบบว่าอิสระนะครับจะนั่งแหกแข้งแหกขาอะไรเงี้ยก็ได้เนาะเนี่ยใหญ่สมชื่อปะล่ะหมายถึงเบาะเก้าอี้เนาะเราจะสามารถที่จะนั่งยังไงก็ได้นะครับจะไขว่ห้างจะอะไรก็ได้แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะไม่ได้ฟิกท่านั่งของเราที่ถูกสรีระนั่นเองเพื่อนๆและตัวที่2นั่นก็คือเบาะหน้าแคบนั่นเองครับก็อย่างเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เนาะก็จะเป็นเบาะหน้าแคบนะครับนี่ก็จะเห็นว่ามีเบาะนูนๆออกมานะครับสองข้างเนาะนี่เวลาเรานั่งไปนะครับมันก็จะโอบล้อมกระชับพอดีกับสรีระของเรานะครับก็จะล็อกพอดีนะครับจะไม่สามารถนั่งไขว่ห้างอะไรได้ถนัดสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะมีการรองรับน้ำหนักจากด้านข้างนะครับทำให้ขาเราเนี่ยอยู่หน้าตรงแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับก็จะทำให้อาการปวดเมื่อยของเราเนี่ยน้อยลงได้แต่ก็อาจจะทำให้เราอึดอัดขึ้นมาอีกนิดนึงครับทีนี้เพื่อนๆก็ต้องลองดูนะว่าชอบเก้าอี้แบบไหนมากกว่ากันครับ มาถึงข้อที่3นะครับนั่นก็คือการเลือกวัสดุภายนอกครับเพราะว่าวัสดุภายนอกเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลยมันจะต้องสัมผัสกับผิวเราตลอดเวลาเลยครับซึ่งวัสดุต่างๆนะครับที่เขาจะมาใช้หุ้มเจ้าเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทแล้วก็อายุการใช้งานแตกต่างกันไปอีกครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการวัสดุเนื้อสัมผัสแบบไหนแล้วก็สิ่งแวดล้อมในห้องนะครับจะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรไปดูกันครับ
มาที่ตัวแรกเลยครับกับหนัง PU เป็นหนังที่ได้รับความนิยมที่สุดในการทำเก้าอี้เกมมิ่งครับเพราะว่าถึงแม้จะมีต้นทุนที่สูงกว่าหนัง PVC แต่พวกมันจะมีความสวยงามและให้ผิวสัมผัสที่นุ่มนั่งสบายคล้ายกับหนังแท้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับแต่ถ้าว่าหนัง PU เหล่านี้จะไม่ค่อยทนต่อการขีดข่วนและมีอายุการใช้งานที่สั้นพอสมควรครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 2-5 ปีเท่านั้นเอง และด้วยความที่เป็นหนังเทียมตัววัสดุอาจจะขาดความยืดหยุ่นทำให้ไม่เหมาะกับการใช้งานสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะสักเท่าไหร่ครับ และต่อไปครับคือหนัง PVC หลายๆคนอาจจะมองเห็นว่าเป็นหนังราคาถูกอาจจะไม่สมกับราคาที่เราจะไปลงทุนซื้อเก้าอี้เกมมิ่งสักเท่าไหร่ครับ แต่ความทนทานนั้นเรียกได้ว่าเป็นลักษณะเด่นของหนัง PVC เลยก็ว่าได้ ที่จะสามารถทนต่อรอยเปื้อน รอยขีดข่วนได้ดีมากๆ จนแบรนด์เก้าอี้ดังอย่าง andaseat ก็หันมาเลือกใช้หนังชนิดนี้กันเป็นหลักครับ แถมอายุการใช้งานก็ยังยาวกว่าหนัง PU อีกด้วย ซึ่งอายุการใช้งานของมันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-6 ปีเลยนะ ผ้าเก้าอี้ที่บุด้วยผ้านะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการระบายความร้อน และระบายอากาศได้ดี แต่จะไม่เหมาะกับการใช้งานในห้องที่ไม่ได้ติดแอร์นะครับ เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยจะดูดซับเหงื่อของผู้ใช้งานได้ดีอย่างมาก ซึ่งจะอาจจะส่งผลให้เกิดขี้เกลือขึ้นได้เลยแหละ เก้าอี้แบบผ้านั้นจะมีข้อดีในเรื่องของความทนทานครับที่อยู่ได้นานกว่า 5 ปีเป็นอย่างต่ำเนี่ยแต่จะมีข้อเสียนะครับคือจะต้องหมั่นตบฝุ่นเช็ดน้ำตากแดดทำความสะอาด เพราะว่าเป็นแหล่งสะสมของฝุ่นได้อย่างง่ายมากๆครับจะเห็นอยู่ในคลิปได้บ่อยๆเลยนะ เวลาที่ดูดฝุ่นบนรถเนี่ยแล้วรถนะครับเป็นเบาะผ้าโอ้โหบอกเลยว่าสุดโต่งกระโด่ง mercular เลยแหละและวัสดุสุดท้ายครับนั่นก็คือหนังแท้นั่นเอง เป็นวัสดุที่ค่อนข้างหายากในตลาดเกมมิ่งครับเพราะด้วยต้นทุนราคาที่ค่อนข้างสูง โดยเก้าอี้หนังแท้นะครับส่วนมากนั้นจะราคาเริ่มต้นหลักหมื่น แต่ในเรื่องของการใช้งานแล้วหนังแท้สามารถใช้งานได้นานกว่า 5 ปี และหากดูแลรักษาดีๆนะครับก็อาจใช้งานได้ยาวถึง 10 ปีเลยทีเดียว โดยเก้าอี้หนังแท้นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการระบายความร้อน รวมไปถึงสัมผัสนะครับที่นุ่มสบายทนต่อรอยเปื้อน และที่สำคัญครับก็มีกลิ่นเฉพาะตัวอีกด้วยครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบหนังเนี่ยกลิ่นมันนี่หอมกรุ่นจริงๆครับฟินไปตามๆกัน
ข้อที่ 4 ครับ วัสดุภายใน วัสดุภายในนะครับ ก็อย่างเจ้าโฟมที่อยู่ภายในเก้าอี้ที่เรานั่งนั่นเองนะครับ จะมีที่ถูกเอามานิยมเลือกใช้นะครับ หลักๆประมาณ 3 ชนิด นั่นก็คือฟองน้ำ Memory Foam และ High Density Foam นั่นเองครับ อย่างเจ้าฟองน้ำนะครับ ก็จะถูกนิยมใช้ในเก้าอี้ที่ราคาไม่สูงนะครับ ราคาย่อมเยาตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึง 2,000 บาทนะครับ ข้อดีของมันก็คือราคาที่ถูกครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน นั่นก็เพราะว่ายวบเร็วนั่นเองเวลาที่เรานั่งเล่นอะไรนานๆ ตรงไหนที่ได้รับน้ำหนักเยอะแป๊บเดียวครับยวบไปเลย รวมไปถึงระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีครับผม แล้วก็ซับน้ำเนี่ยดีเยี่ยมเลยล่ะ แต่ไม่ใช่ข้อดีนะอันเนี้ยซับน้ำดีเยี่ยมนี่คือ เวลาที่เรามีเหงื่อหรือว่าทำน้ำหกนะครับแน่นอนครับมันจะซับน้ำไปแล้วก็อาจจะเกิดเชื้อราได้ในอนาคตนั่นเอง อย่างถ้าเกิดเป็นเบาะผ้านะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เก็บน้ำเก็บเหงื่อเราได้ดี สักพักพอมันไม่แห้ง เชื้อรา ขี้เกลือคือขึ้นเลยเก้าอี้ได้ง่ายเลยครับ ดูแลรักษายากมากๆ ต่อไปครับเจ้า Memory Foam นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็นโฟมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับ เพราะว่ามีราคาที่ไม่สูงมากสามารถจับต้องได้ในราคาปานกลางละกัน ก็จะเหมาะกับสุภาพสตรีหน่อยที่ต้องการเก้าอี้ที่แบบนั่งสบายนิ่มๆเอาเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มที่สูงมากๆนะครับ เลยเป็นโฟมที่จะอยู่ในใจใครหลายๆคนครับกับ Memory Foam และสุดท้ายครับกับ High Density Foam ซึ่งข้อดีของมันนะครับก็คือจะรองรับน้ำหนักได้ดีครับ เหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักที่เยอะสักนิดนึงเนาะนั่งก็จะแบบนั่งค่อนข้างสบายเลยล่ะ สามารถเก็บความเย็นได้ดีครับทำให้เวลานั่งน่ะก็จะรู้สึกไม่อบสักเท่าไหร่ ก็จะสบายกว่าเก้าอี้ตัวอื่นๆครับ แต่ข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างสูงนิดนึงครับผมหลักๆโฟมที่จะนิยมใช้ในเก้าอี้เกมมิ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับและข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 นั่นก็คือระบบรองคอและหลังนั่นเองสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆข้อนี้เพราะว่าเก้าอี้จะนั่งสบายไม่สบายจะปวดหลังหรือเปล่าขึ้นอยู่กับข้อนี้เลย นั่นก็คือระบบรองคอและหลัง หรือ lumbar seat แล้วก็ neck support นะครับอย่างเจ้าอี้ตัวนี้ครับ2ตัวนี้เลยของ andaseat เนาะขนาดดูเท่ากันเลย แต่ระบบรองคอและหลังไม่เหมือนกัน อย่างเก้าอี้ตัวนี้นะครับเจนมานั่งใช่ไหมปุ๊บอ่ะ โอเคหลังได้อยู่โอ้เดี๋ยว ลืมปรับ โอเค เหวอเลยเมื่อกี้อย่างแผ่นรองหลังนะครับโอเคอันนี้ยังได้อยู่เนาะนั่งปกติแต่ทีนี้เนี่ยเห็นปะ ตัวรองคอนะครับเขาเรียกว่า neck support neck support เนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้วเจนไม่สามารถที่จะปรับลงได้เลยเห็นปะเพราะว่ามันติดนะครับอย่างเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยระบบการปรับเนี่ยคือปรับไม่ได้เนาะอย่างพอเจนนั่งไปปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างนี้คอหักเนี่ยนะก็คือนั่งไม่ได้นะครับนั่งนานๆคือเมื่อยแน่นอนครับแต่เจ้าเก้าอี้ตัวนี้andaseat อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับว่ามันจะมีการปรับระดับได้ของแผ่นรองหลังแล้วก็รองคอเนาะเนี่ยจะสามารถปรับได้นิดนึงอยู่ที่ว่าเราตั้งนะครับนี่เจนนั่งไปใช่ไหมทั้งที่เก้าอี้เนี่ยสองตัวนี้ขนาดเท่ากันเลยเนาะแต่พอมันปรับได้ปุ๊บทุกๆอย่างคือนั่งไปนี่ มันพอดีกับเจน เนี่ยเจนสามารถปรับนั่งสบายนอนดูหนังทำงานสบาย
เต้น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 
อ๋อ สบายเลยเห็นไหมถึงแม้ว่าเก้าอี้เนี่ยขนาดจะเท่ากันแต่ระบบหลังและคอเนี่ยสองตัวนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกดูนะครับไม่อย่างนั้นก็คือเก้าอี้ซื้อมาแพงๆก็ไร้ประโยชน์นะครับและหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆเนี่ยในการเลือกซื้อเก้าอี้เกมมิ่งได้ไม่มากก็น้อยเนาะแต่ยังไงนะครับก็อยากจะแนะนำเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองนั่งเก้าอี้จริงดูก่อนว่าเอ๊ะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับเราจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะไม่อยากให้ดูเลยว่าเอ๊ะเก้าอี้นี้มันสวยเอ๊ะกระแสมันกำลังดีมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียตังค์ฟรีได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับและบอกให้เจนรู้หน่อยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เจนเนี่ยมาแชร์สาระเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับเจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย